สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันกับเอ้ยกับเบิ่งบรรยากาศอัน บรรยากาศสลึมสลัวเนาะค่ะเนาะ <laughs> บรรยากาศโรแมนติก หนาวเด้อค่ะข้างนอกนี่โอ้ย หนาวขนาดเลยค่ะมื้อนี้ เยียบเลยอะเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาค่ะ เอ้ยเนี่ยพามาอันอากาศหนาวๆเย็นๆข้างนอกนะคะเนาะอยู่ข้างในเฮือนก็อุ่นเนาะเพราะเปิดฮีตเตอร์ <laughs> เปิดความอุ่นนะคะถ้าบ่ซั้นนะโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยค่ะมาค่ะ อากาศเย็นๆข้างในก็อุ่นๆเนาะค่ะเนาะก็พามากินกาแฟบ่จ้ามาเด้อโอ้ยกาแฟจังหอมเด้เนาะค่ะเนาะกินกาแฟก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะสำหรับเอย Tutaphafan ถ้าว่าผู้เหลือเป็นคอกาแฟเด้อจ้ะเด้อถ้าว่าผู้เหลือบ่เป็นบ่ดื่มก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะก็แล้วแต่ความชอบแม่นบ่ดื่มก็บ่แม่นว่าดื่มหมดมื้อเด้อค่ะบ่ได้เด้อค่ะ อันเดี๋ยวนี้ว่ามันเกินเฮาเอ็ดหรือว่าเฮากินเกินมันก็บ่แม่นสิ่งที่ดีเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้มันพอดีพอดีนะคะคนเฮาก็ได้ ถ้ามันเกินไปเยอะไปก็บ่ดีน้อยไปก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะเอามันพอดีพอดีนี่ทำได้อยู่บ่ทำยากอยู่เด้อค่ะทำที่มันเออมันพอดีพอดีนี่ มันบ่แม่นว่าน่ะทำง่าย บางครั้งเนาะค่ะเนาะบางครั้งก็บ่จำบ่ได้ตั้งใจก็เป็นไปอันโดยอัตโนมัติแม่นบ่มาค่ะ เอ้ยน่ะพามาหูบกาแฟได้อบัดนี้ <laughs> มาเด้อโอ้ยหอมขนาดเลยค่ะมาฟังเสียงหูบกาแฟซะก่อน <laughs> โอ้ยมีแฮงมีแฮงค่ะ ชื่นใจ หอมนุ่มปากชื่นเนาะชื่นใจนะคะ หอมน้ำปากอันนี้ก็หอม หอมกลิ่นอโรมาหอมกลิ่นกาแฟ แต่ว่าถ้าพูดเลยบ่กินนั้น ถ้าพูดเลยกินดำมันสิออกขมๆนี่เด้อจ้ะเด้อถ้าเฮาบ่สินมันสิออกขมๆแหน่ เพราะว่าเอยเอยกินกาแฟดำนะคะเอยตุ๊กตาเนี่ยบ่ได้ซื้อเตอ เอยว่ามันแซ่บมันได้อัน มันได้รสดีเนาะค่ะเนาะมัน ถ้าว่าไปซื้ออย่างอื่นไปปรุงหลายมัน บ่ได้รสเนาะค่ะเนาะ ได้อยู่แต่ว่ามันเสียอันมันก็ก้อยลงว่างั้นน่ะปะ เม็ดกาแฟนี่ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ กาแฟคั่วเนี่ย ดับกลิ่นก็ได้ค่ะ บางคนมันก็เอามาใส่ในอัน มันสิเป็นโถแก้วน้อยๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาใส่จักประมาณ ห้าฮอดสิบเม็ดแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงเห็นพันเอ็ดนะคะเนาะ แล้วก็เอาไปไว้นำมัน ที่ว่าเราอยากให้มันหอมให้มันได้กลิ่นใช่ค่ะ มันก็ดับกลิ่นได้คือกัน หรือว่าบางคนที่เพิ่นขายน้ำหอมเนาะค่ะเนาะอันนี้เอยยังใช้ให้ฟัง อันนี้มันเป็นเคล็ดลับเนาะค่ะนะ ขายน้ำหอมนี่ก็เพิ่นก็มีอัน เม็ดกาแฟเสิร์ฟนำอันอันนี้นะคะใส่น้ำขวดขวดน้อยๆค่ะ เวลาที่คนนั้นดมดมน้ำหอมเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเราดมหลายแล้วกลิ่นมันสิ กลิ่นมันสิผสมมันสิบ่รู้จักว่ากลิ่นหรือหอมบ่หอมมันหอมบ่ล่ะค่ะน้ำหอม แต่ว่ากลิ่นหรือที่เราชอบสิค่ะเพราะว่ามันมัน เราดมหลายแล้วมันผสมกันหมดเพิ่นก็เอาไอ้ขวดน้ำหอมอันขวดอันกาแฟ ขวดที่เสิร์ฟเม็ดกาแฟน้อยๆนะคะเอามาใส่เปิดแล้วก็เฮอ เฮอดมเนาะค่ะเนาะเฮอดมมันเฮอมันกลิ่นเฮอมันเป็นธรรมชาติแล้วก็จั่งได้ดมน้ำหอมก็ช่วยได้ค่ะ เห็นอันอันนี้เคล็ดลับเพิ่นเอ็ดก็ได้ก็ ทำให้เราได้กลิ่นน้ำหอมที่เราว่าเรากลิ่นที่เราชอบว่างั้นเถอะปะ คำสั่นเราก็ถ้าว่าไปอันไปดมน้ำหอมเนาะลางเทื่อมันมันดมหลายแล้วทีนี้มัน มันบ่รู้จักว่ากลิ่นหรือมันหอมบ่หอมเด้อค่ะเพราะว่ามันหอมไปหมดเนาะค่ะเนาะเอาไปมามันเลยจักผสมกันหมดซินี่นะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับค่ะก็ช่วยได้เยอะก็ทำให้เราอันแจกแจงออกว่ากลิ่นนี้ที่เราชอบที่เราอยากได้แม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็เคล็ดลับของอันกาแฟของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มันก็ทำได้หลายอย่าง แล้วกาแฟนี่มันก็มาปรุงแต่งเนาะค่ะเนาะหลายอย่างมาทั้งเป็นทั้ง ทั้งของหวานเนาะค่ะเนาะทั้งของคาวทั้งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เก่งไอ้ว่าหั่นคนที่เพิ่นมาทำมาดัดแปลงก็กาแฟผงกาแฟเม็ดเนาะค่ะเนาะ กาแฟอันผงอันที่ว่าเพิ่น เพิ่นมาบดอย่างหยาบอย่างละเอียดเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาผสมกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละประเทศก็การกินกาแฟก็ ถึงมันละม้ายคล้ายคลึงแต่มันก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวของในของแต่ละประเทศเนาะค่ะบาง บางประเทศก็แถวอาหรับเนาะค่ะเนาะที่หมู่เอื้อยเห็นหมู่ของเอื้อยตุ๊กตาที่เอื้อยไปกินนำหั้นบางเทื่อมันก็ต้มใส่อัน ใส่พริกไทยก็มีเด้อค่ะ ใส่พริกไทยเอาไปต้มเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศอันหลายอย่างที่เพิ่นเอาลงที่เพิ่นชอบ เอามากินก็แซ่บไปอีกแบบค่ะแต่ว่าเป็นกาแฟมันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเนาะค่ะเนาะมันเป็นกลิ่นกาแฟแต่ว่ามันเฮออีกรสชาติหนึ่งถ้าไปต้มใส่อัน นี่ค่ะอันพริกไทยพริกไทยเม็ดเนาะค่ะเนาะ พริกไทยมันเผ็ดอยู่แล้วเอ่ยว่าแม่นบ่พริกไทยมันเผ็ดแล้วพริกไทยมันก็เป็นอัน เครื่องเทศเครื่องเทศชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็รู้จักเขาก็ได้อีกกลิ่นกาแฟได้อีกรสหนึ่งเลยค่ะ ก็หอมไปอีกแบบหนึ่งแซ่บไปอีกแบบหนึ่งบางประเทศก็กินใส่น้ำตาลหลายๆเนาะบางประเทศก็ใส่อัน น้ำผึ้งเนาะค่ะเนาะ น้ำผึ้งใส่เกลือนิดหนึ่ง เวลาเอาไปต้มสินะคะมันมันก็หลายอย่าง บางประเทศก็อันที่เอื้อยไปกินกาแฟนำหมู่ก็ บางประเทศก็กาแฟที่เพิ่นบดเนาะค่ะเนาะกาแฟผงที่เพิ่นบดที่เพิ่น กาแฟบ่แม่นผงเด้อค่ะกาแฟอันที่เพิ่นบดละเอียดเนี่ยค่ะ กาแฟผงนี่มันสิส่งแล้วมันละลายไปเนาะค่ะเนาะกาแฟที่เพิ่นบดละเอียดเนี่ยเพิ่นก็ใส่โถอันแก้วกาแฟเนาะแบบนี้เนาะค่ะใหญ่ๆเด้แล้วก็เอาลงได้ว่าตามความเข้มข้นของที่เราชอบเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาน้ำร้อนนี่เทลงค่ะ น้ำร้อนเทลงแล้วก็ปิดฝาไว้ สองถึงสาม นาทีก็ มันก็ลอยมันก็จมลงเนาะค่ะเนาะมันกาแฟมันก็ขึ้นมามันก็เป็นกลิ่นอโรมาว่าซั่นเถอะว่า อันที่ลอยๆมันก็เอาช้อนตัก ออกค่ะลางคนมันก็กินทั้งขี้กาแฟก็มี แล้วมันก็ค่อยๆอัน ดื่มกินแล้วก็ อันที่มันลงหลายๆมันก็เอาทิ้มไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีการคว่ำอัน คว่ำอัน อันแต่สภาวะความขี้กาแฟแล้วก็เงยอันคือที่บ้านเราเบิ่งเพิ่นเบิ่งลายอันที่ว่าเราเวลากินน้ำชาจังซี้ค่ะมันก็มีคล้ายๆกันค่ะแต่ว่ามันคนมันเอ็ดคนละอย่างเลยว่าหั่น ก็แปลกดีก็ หมู่แต่ละคนที่เอื้อยไปหานี่ก็ การชงแบบชงกาแฟนี่ส่วนมากมันเป็นสากลเนาะค่ะเนาะมันมีเครื่องต้มกาแฟแม่นบ่ที่ว่าเอยทำประจำมันเป็นเครื่องต้มกาแฟมีอัน เอ่อบดกาแฟเนาะค่ะบดแบบละเอียดบดแบบมันก็มีวิธีการคั่วพันว่าหั่นเด้อไปวิธีการคั่วของกาแฟการอันระบบการคั่ว แล้วก็ชนิดของเม็ดกาแฟเนาะค่ะเนาะพูดกันตรงๆชนิดชนิดเลยที่ว่าอันคนกินดีคนดื่มดีแล้วว่าชนิดเลยที่ว่าคนกินน้อยมีการผสมกันบ่ที่ว่าเวลาคั่วจักส่วนจักส่วนเนาะค่ะเนาะอันนี้มันมันเป็นสเต็ปของพันมันก็แล้วแต่อัน ที่ว่าเฮาน่ะอันอันนั้นหันไปแล้วก็ บริษัทที่ว่ามีชื่อมีแต่การลางเทื่อก็ไปซื้อเนาะค่ะเนาะซื้อมาก็ทั้งๆที่เม็ดกาแฟก็อันมาแต่บริษัทเดียวกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาทำการค้าขายแล้วมาคนมานิยมก็หลังบริษัทก็ดังอันดังระเบิดแม่นบ่ ดังระเบิดมีชื่อแค่ชื่อคนก็ซื้อกินชื่อก็แซ่บเนาะค่ะเนาะอันนี้เว้าการการตามอัน การเสพสิ่งความอันชอบว่างั้นเถอะไปความชอบของการดื่มการกินเนาะค่ะเนาะ บางยี่ห้อก็ แซ่บแซ่บค่ะแต่ว่าคนบ่นิยมก็ขายขายยากก็เป็น คนบ่อยากซื้อเนาะค่ะเนาะทั้งๆที่มาจากแหล่งเดียวกันเด้อค่ะเม็ดกาแฟลางเทื่อเอ่ยมาเบิ่งวิธีกรรมวิธีการทำของอันพันก็ได้แต่บางบริษัทเอาออกมาแล้วมาอัน สื่อทางสังคมเนาะค่ะเนาะสื่อทางการค้าการขายออกทางทีวีคนนิยมกินคนนิยมดื่มแม่นบ่ค่ะมีชื่อ ก็แม้แต่ชื่อแค่เอ่ยชื่อก็แซ่บแล้วว่างั้นเถอะไปทั้งๆที่ว่า แหล่งกาแฟหรือว่าแหล่งเม็ดคั่วมาแต่ที่เดียวกันค่ะแปลกเด้อค่ะ เอ่ยถึงว่าคนเฮานี่ก็ชอบที่ว่าอัน เพิ่นว่าสิเหรอชอบที่ว่าอัน มีชื่อเนาะเอาชื่อเป็นใหญ่เนาะค่ะเนาะเอาคือว่าการอันโอ้อันนี้ยี่ห้อนี้ดียี่ห้อนั้นดีสิเนี่ยค่ะทั้งๆที่ว่าทุกอย่างมาจากบาสิกเบสิกเดียวกันเนาะค่ะเนาะเบสิกเดียวกันแต่ว่าเพิ่นมาพลิกแพลงนิดๆหน่อยๆแม่นบ่แล้วก็มาทำโฆษณาการค้าขายอันเทคนิคการค้าการขายเนาะค่ะเนาะอันมีคน มาดื่มมาชงมาเฮอกินแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็มีชื่อมีเสียงก็เป็นอันผลิตภัณฑ์ที่ว่าอัน สูงค่าไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเป็นคนดังว่างั้นเถอะไป ลางคนก็เอามาแต่ที่เดียวกันก็เอ็ดสิเหลือก็บ่ดังก็บ่เป็นคือกันค่ะ เอ็ดสิเหลือก็บ่ดังเนาะค่ะเนาะเอ็ดสิเหลือก็เพียมันน่ะมาเป็นช่วงที่ว่าคนน่ะมานิยมเราก็ยาวนานเนาะค่ะแต่ว่าถ้าว่าคนนิยมแล้วแล้วก็ทำอยู่นำระระบบอันเกรดประจำที่เราทำดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปก็ ขายดีค่ะตลอดกาลเวลาว่างั้นเถอะปะอันนี้คือมันเป็นการอยู่การกินเอ้ยว่าถ้าว่าเราอัน เรามีชื่อแล้วเรามาเอ็ดบ่ดีก็คนเพิ่นก็ บ่นิยมเด้อค่ะถ้าคนบ่นิยมก็ ทุกอย่างมันก็จบสิ้นหล่นเนาะค่ะเนาะโดยที่ปริยายว่างั้นเถอะไป โดยที่ว่าอยู่ได้บ่นานว่างั้นเถอะเอ้ยมาคิดเบิ่งเพราะฉะนั้นเอ็ดแต่ก็คือมันซื่อตรงต่อกันเนาะค่ะเนาะลางคนก็เอามาก็ มาอันอยากได้หลายเนาะค่ะเนาะมาผสมหั้นผสมนี้ก็เอาไปมาก็คนก็พันว่าคนมารู้ไตก็พันบ่บ่ชอบก็เฮาก็หมดอันความศรัทธาแม่นบ่ค่ะอันนี้มันก็มันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเอ้ยมาคิดเบิ่งว่าติโทมาเอ้ยเอ้ยมาคุยเรื่องเตือนนี่เอ้ยพาคุยเรื่องตะเลย <laughs> เอ้ย Tutaphafan คุยเรื่องเตือนนี่พามากินกาแฟเว้าไปเว้ามาว่าฮอดเม็ดคั่วกาแฟพุ่นเด้ค่ะ <laughs> ก็ดีคือกันเนาะค่ะลงมันแบบนี้เลยแม่นบ่อันเพราะมันเป็นคลิปง่ายๆสบายๆเนาะค่ะเนาะคิดแต่เลยได้เฮาก็คุย คุยให้ฟังค่ะคุยให้ฟังลางเทื่อก็อันลางเทื่อฟังเอ้ยแล้วก็บอกว่าอ้อเจ้าเหล่าเว้าแต่เหลออันมันเป็นไปได้ยะมันเป็นไปบ่ได้ก็เอาไปคบคิดเอาค่ะก็บ่มีแต่เอ้ยบ่ได้มีแต่เหลอนะค่ะเด้อเอ้ยเว้าไปง่ายๆสบายเอ้ยแล้วเอ้ยบ่ได้เฮอเผอมาอันเอ้ยบ่ได้ไปติเตือนเพิ่นเด้อค่ะบ่ค่ะเอ้ยเว้าเพราะว่าเอ้ยมันเป็นคลิปพากินเนาะค่ะพาดื่มกาแฟมันก็ต้องหาเรื่องมาเว้าแม่นบ่ถ้าเอ้ยบ่เว้าก็มานั่งอันซดกาแฟอยู่จุกๆๆนี่ก็คนมันก็ว่าโอ๊ยเอ้ยอันนี้หุนหวยเราบ่เอ็ดแต่จักเทื่อเพราะว่าเราบ่เว้าแต่จักเทื่อก็มีค่ะที่เอ้ยเว้านี่แล้วก็คุยเรื่องบรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศข้างนอกเบิ่งพี่ลมพัดเห็นแบบนี้หันข้างนอกนี่หนาวขนาดเด้ค่ะเอ้ยบอกซะก่อนอันถ้าบ่เสื้อเสื้อหนาๆออกไปนี่โอ้ยไอ้ยาเลยล่ะค่ะเป็นไข้ปอดบวมกินเลยล่ะนี่เย็นขนาดเลยค่ะอากาศเย็นเอ้ยก็ไปเอ็ดแต่ละเมื่อกี้เอ้ยว่าน่ะไซอันเอ้ยว่าทีแรกเอ้ยน่ะไปเอ้ยก็ไปซื้อของเนาะค่ะเนาะซื้อของเข้ามาแล้วเอ้ยก็มามากวดเบอร์ไม้ค่ะกวดเบอร์ไม้หันกวดบ่แล้วเด้อค่ะกวดแต่ข้างหน้าแล้วกวดทางหน้าแล้วแล้วไปซื้อถังขยะบัดนี้ข้างหลังแล้วคิดว่าสิไปเป็นพุ่นน่ะค่ะมื้อมื้ออื่นตอนบ่ายๆพุ่นน่ะถ้าเอ้ยมาแต่อันเอ้ยน่ะไปเรือกับแฟนเอ้ยมื้ออื่นเนาะค่ะตอนบ่ายกลับมาก็ก็บ่ได้อยู่หมดมื้อดอกเอ้ยว่าเพราะว่าเอ๊ะทันเอ็นนี้เราก็สิอาจสิกลับเห็นเพิ่นบอกว่าอันเครื่องทำอันความอุ่นเนาะค่ะเนาะอยู่นำเรือมันเพิ่นเอิ้นแต่เลออันแบตเตอรี่บ่แบตเตอรี่ที่ว่าชาร์จไฟอันนึงมันเสียมันบ่เสียดอกค่ะมันอ่ะมันเสียแหละเนาะค่ะเนาะมันชาร์จแต่ว่ามันมันชาร์จบ่เต็มได้แค่เก้าเปอร์เซ็นต์มันบ่ขึ้นอันมันบ่ขึ้นเฮอนะคะมันต้องขึ้นเกินอันประมาณจักเท่าใดสิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์เพิ่นได้เห็นแฟนเอ่ยว่าอีกอันนึงหันชาร์จแล้วมันขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์จุดเก้า อีกอันนึงหันได้เก้าเปอร์เซ็นต์นึงบ่ขึ้นค่ะสงสัยต้องได้ซื้อใหม่แฟนเอ่ยบอกเพราะว่ามัน ถ้ามันบ่ขึ้นเราก็ใช้บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าว่าถ้า ปีหน้าที่ว่าทำเนี่ยก็สำหรับปีหน้าเพราะว่าปีนี้มันยังเป็นนั่นนะเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะปีหน้าถ้าพวกเอยไปเที่ยวมันก็ไปหลายเดือนแม่นบ่ก็ต้องได้ซื้อใหม่แต่ว่าแฟนเอยบอกว่าสิบ่ซื้อช่วงนี้เพราะว่าหน้าหนาวนี้จะหน่อยอันแบตเตอรี่เอาไปทิ่มไว้แล้วมันก็ บ่คักเพิ่นว่า ต้องซื้อมันปีหน้าอันน่ะเข้าหน้าอัน น่ะเข้าหน้าร้อนเราจั่งซื้อเพิ่นว่าอันนี้เอยก็ใช้ให้ฟังที่เพิ่นใช้ให้เอยฟังเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเอยก็บ่ได้มีความรู้นำเรื่องแบตเตอรี่อันพวกไฟฟ้าอันตัวนี้บ่ค่ะมีแต่เขาเอยไปซอยเพิ่นก็มีแต่เอยไปซอยเก็บของไปซอยอันที่เพิ่นบอกว่าเออมาซอยเฮาแด่สิเอยก็ไปเท่านั้นค่ะ เราเก็บหั้นเก็บนี่อันนี้มันเป็นหน้าที่ของเอยที่ว่าจัดของจัดเด้อซิค่ะ อันนี้ก็เลยใช้ให้ฟังก็เลยเพิ่นเลยบอกว่ามื้ออื่นนี่คันมันคำว่าโตมาเนี่ยเราก็สงสัยนะอัน สงสัยมันก็น่ะเย็นอยู่เพิ่นว่าหั้นเบิ่งเราน่ะไปลองเบิ่งว่ามันน่ะขึ้นอยู่บ่เพราะมันได้แค่เก้าเปอร์เซ็นต์อีกอันหนึ่งมันได้สิบสามเปอร์เซ็นต์เพิ่นก็น่ะอัน ลองเบิ่งว่าถ้าว่ามื้ออื่นเอยไปนำเรือมันเรือมันเย็นเด้เนาะค่ะเนาะมันเกินน้ำอากาศเย็น เพิ่นก็บอกว่าใส่เสื้อหนาๆมาก่อนย้านเราอันย้านมันเป็นไข้เพิ่นบอก อันนี้ก็ใส่ให้ฟังค่ะเล่าให้ฟังค่ะ อยู่เหือนก็เอ้ยเอ็ดแต่ค่ะกวดเบอร์ไม้เรียบร้อยแล้วเอ้ยเข้ามาเอ้ยก็มาต้มกาแฟนี่บ่ค่ะนี่ ต้มกาแฟพอดีหลานน้อยเพิ่นเลย มาแต่โรงเรียน ออกไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ มาแต่โรงเรียนแล้วแม่เพิ่นไปรับ อันมื้อนี้เพิ่น ออกมาไวแด่เพราะว่าอันมันเป็นวันวันหยุดสุดสัปดาห์วันศุกร์เนาะค่ะเนาะแล้วอีกอย่างก็ ที่โรงเรียนเพิ่นจัดงานอัน งานเด็กน้อยเนี่ยค่ะงานเด็กน้อย เพิ่นก็เลยอันบ่ได้บ่ได้ยินกีฬาเพิ่นบอกมื้อนี้มื้อเช้านี้เอ้ยไปส่งเพิ่นมื้อนี้เพิ่นแม่เพิ่นไปเอาละมาละ เพิ่นก็เลยแวะมาหาเห็น วาดรูปมาสามวันสามอันเบอร์ค่ะกระดาษอันวาดรูปเบอร์บักใหญ่ เอ็ดตัวตุ๊กตุนตุ๊กตามา เห็นเอาไปเมียหมดเลยแต่ค่ะทีแรกนึกว่าเพิ่นน่ะเอาไว้นี่จักเบอร์เอ้ยเพิ่นน่ะถ่ายลงแล้วเออ ลืมซะค่ะเพิ่นหิ้วแม่เพิ่นเอาเก็บไปดอกค่ะเพิ่นมาวางเลยบอกว่าตัวน่ะกินแต่น้ำยาอยู่ว่าบ่บ่กินว่าพอดีเอ้ยมีครัวซองอยู่ บ่กินว่าเพิ่นน่ะอยากเมือเฮือนแล้วมานั่งนำน้อยนึงแล้วพากันเมือเพราะว่ามันหนาวค่ะ มันหนาวเพิ่นบอกโอ้มันคือหนาวแท้มื้อนี้มันเย็นนะคะเย็นเย็น เย็นเย็นระเยือกเลยนะคะบ่แม่นว่าเย็นธรรมดานี่เย็นหนาวหนาวจัดนะคะนี่ แล้วก็ลมมีลมนำซิค่ะ เอยก็ว่าเอย ถ้าว่าอันจักหน่อยแล้วเอยเนี่ยออกไปอันข้างนอกข้างๆซุปเปอร์มาร์เอยเกือเหือนเอยนี่เอยก็เลยบ่ออกค่ะเอยออกไปอันที่ว่าเอยเอ็ดอันกวดเบอร์ไม้อันแต่ข้างหน้าเนาะค่ะเนาะข้างหลังเอยหลังสวนหน้าสวนเอยหลังสวนเอยบ่ได้กวดค่ะเพราะว่ามันเย็น หนาวแล้วขนาดเสื้อถุงมือเด้อค่ะเสื้อถุงมือยังว่าโอ๊ยมันคือเย็นแท้ว่ามื้อนี้ว่าเอยก็เลยเซาค่ะเอยเลยเออมื้ออื่นจั่งกวดข้างหลัง ทีแรกว่าน่ะเอ็ดให้มันแล้วเลยเนาะค่ะเนาะมาก็เลยมาสำรวจข้างหลังพอดีลมมันหลายเนาะค่ะเนาะมันเลยพัดมันเลยมันก็ดูสะอาดตาสิมันบ่ได้รกสินะเออเออมื้ออื่นจั่งกวาดอันอันนี้นิดหน่อยๆเสื้อคุแล้วเลยไปทิ่มอันขยะอันเบอร์ไม้เอ้ยว่าหั่นก็เลยมากินกาแฟก็ต้มก็เลยมาฝอยค่ะจักเอ้ยฝอยเรื่องเตอเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ขนาดตัวผู้เจ้าเว้ายังงงเด้อค่ะ <laughs> หัวเราะซะเลยแม่นบ่ตัวผู้เจ้าคุยก็ยังงงค่ะว่าเว้าเรื่องแต่เลยแด่เรื่องสมปิเนาะค่ะเนาะแถมแดดบ่ออกอีกแม่นบ่มันเป็นอากาศมืดเด้อค่ะนำเฮือนเอ้ยนี่ข้างนอกนี่เป็นอากาศสลึมสลัวเลยล่ะค่ะมันเบิ่งท้องฟ้าเป็นสีเทาๆดูบ่ได้มีแดดเลยอันนี้บ่ได้จ่มเด้อค่ะแต่ว่าเว้าให้ฟังคลิปกาแฟอันนี้เนาะตอนอันนี้ค่ะตอนบ่ายๆมื้ออื่นนี่จะเอ้ยนั่นได้อัดบ่ได้อัดเด้อค่ะเด้อถ้าเอ้ยไปแต่เช้าก็เอ้ยก็บ่ได้อัดคลิปกาแฟก็อันก็เอ้ยก็เลยเอออัดตอนนี้ซะเลยเนาะค่ะเนาะพอดีมาต้มก็เป็นกาแฟตอนบ่ายๆว่างั้นเถอะปะมื้ออื่นถ้าไปแต่เช้ามันประมาณแปดโมงเช้านี่ออกจากเรือนแล้วค่ะออกจากเรือนก็เพื่อนเอามาฮอดเรือนก็ถึงบ่มันก็ไปปานหมดมื้อล่ะค่ะถึงว่าเอ้ยว่าบ่หมดมื้อมันก็ปานหมดมื้อถ้าไปเจอหมู่เจอคู่เพิ่นได้อันได้นั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้แม่นว่านำมาง่ายๆบ่ก็เลยอันอันนั้นอืมโทษจ้ะก็เอ้ยก็เลยบอกว่าเออถ้าเอ้ยบ่ได้อัดมื้ออื่นก็เอาคลิปนี้เนาะค่ะเนาะคุยกันตามประสาได้พ้อกันแม่นบ่ก็ม่วนๆวันหยุดนำวันหยุดเนาะค่ะเนาะก็อากาศอยู่บ้านเรามันเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะแดดออกอันจ้ามันแม่ว่าหั่นเถอะปะอยู่ทางเฮือนเอ้ยมันเป็นอากาศอันสีเทาอากาศสีเทาค่ะแต่ว่าถ้ามื้อเหลือแดดออกอันมันก็งามไปอีกแบบนะคะแดดออกจ้าๆก็งามไปอีกแบบบางกอไม้ก็อันกอไม้ก็ออกหมดแล้วเด้อค่ะทางหลังเฮือนนี่ก็เหลือบ่กี่เบอร์กอไม้เบอร์ไม้หล่นเยอะแล้วค่ะหลายแล้วเอ้ยก็อันแฮ่งไซไปอันเฮอฝังเฮอเบิ่งค่ะเพราะว่ามันทางเฮือนเอ้ยมันก็ไม้ใหญ่หลายเด้อค่ะก็ไม้ใหญ่หลายหลังเฮือนมันก็เตออันร่อนมีแต่กิ่งถ้าเหลียวไปทางหลังเอ้ยนี่ก็เต็มแล้วก็ถ้าลมพัดมานี่ก็ลางเทื่อกองนี่สูงอันเป็นเข่าก็มีค่ะทางหน้าบ้านนี่คือกันถ้าบ่เก็บนี่โอ้ยสูงอีหลีเด้อค่ะบ่แม่นเว้าเล่นแล้วมันก็อันตรายเพราะว่าถ้ามันเป็นช่วงอันช่วงนี้มันถ้ามันเป็นอากาศเย็นๆมันสิเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะมันก็บัดเฮาย่างเฮาเตือสิยามมันลื่นสิค่ะก็ต้องอันดูแลตัวเองว่าหั่นเถอะปะ อะกาแฟเอ้ยก็หมดถ้วยแล้วค่ะเอ้ยก็ฝอยอันเบิ่งแม่ค่ะว่าแค่เว้าอันกระจุกกระจิกกันหยังยี่สิบกว่านาทีแล้วเนาะแป๊บเดียวนึงค่ะเนาะคุยกันอันเว้าเว้าอัน จักเว้าตะเหลือฟังเอ้ยก็ได้อะบ่ต้องถือกันเด้อจ้ะเด้อถือแล้วมันหนัก ฟังกันม่วนๆค่ะถ้าบ่ฟังก็เปิดทิ่มไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่อันถ้าบ่ฟังอีหลีก็เปิดมาเห็นหน้าเอ้ยอ้านี่หน้าเอ้ยตุ๊กตามื้อนี้เราเว้าเออบ่ฟังดอกก็ กดออกไปเอ้ยก็บ่เว้าเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็ม่วนๆได้เห็นได้ทักทายกันค่ะการอัน เป็นหมู่เป็นคู่กันนำโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะอยู่กันนานๆค่ะเฮามีความสุข ทำคลิปก็ทำด้วยใจรักเนาะค่ะเนาะแต่ละคนเนาะค่ะนะคำผู้เหลือผ่านแล้วก็ทำด้วยอันใจรักแบบสบายๆแม่นบ่ค่ะถ้าผู้เหลือยังบ่ผ่านกฎก็พยายามต่อไปแม่นบ่ค่ะก็บ่เว้ากันวันใดวันหนึ่งมันก็ต้องมา ผ่านอยู่ดีแม่นบ่ค่ะเพราะว่าถ้าเฮาอัน ทำสม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะเพื่อนฝูงเข้ามาทักสม่ำเสมอก็มันก็ ไปได้แบบสม่ำเสมอเอ้ยคิดแบบนี้เด้อค่ะ อะถ้าว่าอันเอ้ยเว้าแล้วมันมีความหมายสำหรับอัน เพื่อนๆบางคนก็ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับบางคนว่าโอ๊ยเราเว้าหลายก็บ่เว้ากันนะจ๊ะเด้อคุยกันเด้อฟังม่วนๆค่ะ ตามสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า วันนี้เอ้ยก็ได้หยุดนะคะ วันวันหยุดที่นะฮอดเอ้ยก็เฮอทุกคนมีความสุขเนาะค่ะทุกบ้านเนาะค่ะเนาะเฮอแฮปปี้กับชีวิตส่วนตัวของตัวเองค่ะดูแลตัวเองดูแลตัวเองซะก่อนเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาเบิ่งตัวเองบ่ได้เฮาก็บ่สามารถที่จะไปอัน เทคแคร์คนอื่นเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องเริ่มต้นที่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะจิตใจอันผ่องใสสมบูรณ์แม่นบ่มีความสุขมีความเชื่อมั่นในตัวเองจากนั้นไปเฮาถึงจะได้ไปเบิ่งอันดูแลคนอื่นได้เนาะค่ะเนาะเอ้ยคิดว่าแบบนี้เด้อค่ะเอาค่ะอันกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีเด้อจ้ะเด้อม่วนๆแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะ